ไปต่อกันที่ เสริงสางไหมคะ เสริงสางก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอ
ครับเสริงสาง ครับ
คือต้องบอกว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีศึกษาสำหรับ ภูธรหรือจังหวัดต่างๆนะคะ รายอำเภอเลย ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์กักตัวโควิด สิบเก้า ระดับอำเภอเป็นแห่งแรกของประเทศนะคะ แน่นอนนะคะว่าหลังจากที่พบว่ามีหญิงคนนึงเนี่ยติดเชื้อเที่ยวสังสรรค์หลายจุดในพื้นที่ ทีนี้เนี่ยทางด้านของนายสานิตศรีทวีเนี่ยท่านเป็นนายอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะคะ จึงสั่งการด่วนเลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปรับสภาพหอประชุมที่อำเภอให้กลายเป็นศูนย์กักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อในระดับอำเภอนะคะ ซึ่งอำเภอเสริงสางแห่งนี้นะคะ เป็นอำเภอแรกของประเทศไทยเลย หลังจากได้รับแจ้งจากศูนย์ควบคุมอำเภอเสริงสางนะคะว่ามีผู้ติดเชื้อในพื้นที่บ้านโนนสำราญหมู่ที่สามซึ่งก็เป็นหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ที่ภายในสถานบริการแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งเป็นคลัสเตอร์ที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเบื้องต้นพบนะคะว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อเนื่องจากได้ตระเวนไปเยี่ยมเยียนญาติแล้วก็เพื่อนฝูงหลายแห่ง แล้วก็มีการจับกลุ่มสังสรรค์หลายจุดในพื้นที่ แล้วก็จากการสอบสวนโรคเบื้องต้นก็พบว่าผู้ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อเนี่ย แล้วก็เป็นผู้มีความเสี่ยงสูงทั้งหมดนะคะ สิบสอง ราย ในจำนวนนี้เนี่ยมีสามีแล้วก็บุตรสาววัยห้าขวบด้วย ทางอำเภอนะคะจึงได้เร่งรัดเลยในการที่จัดตั้ง สถานกักกันกักตัวโควิด สิบเก้า ระดับอำเภอเป็นครั้งแรกนะคะ นี่ก็ถือเป็นโมเดลที่ดีนะพี่เกมคุณผู้ชม คือบางทีเนี่ย
ครับ
ในระดับอำเภอเนี่ยเราไม่ต้องรอจังหวัดก็ได้ เราไม่ต้องรอส่วนกลาง เราไม่ต้องรอจังหวัด แต่หากพื้นที่ท่านพร้อม ในอำเภอพร้อม บุคลากรข้าราชการในพื้นที่พร้อม เราลุยเราทำเลย ไม่ต้องรอใครเลย ช่วงเวลานี้รอไม่ได้จริงๆค่ะอืม
ครับ มันก็จะสอดคล้องกับทฤษฎีการปกครองเลยนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าชุมชนเข้มแข็งเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองในประเทศชาติมันจะพัฒนาได้
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่ามองสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
อืม
คือบางครั้งชุมชน
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้รอส่วนกลางนะ คือชุมชนมีความเข้มแข็ง
อืม
มีอำนาจในการตัดสินใจในการขยับว่ามันจะเป็นไปทางซ้ายไปในทางขวา ชุมชนแข็งแรงนะฮะ ประเทศชาติก็แข็งแรงตามไปด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็แถมแถมให้แถมให้
อืม
<laughs> โอเค